I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care.
สวัสดีครับผม คลิปนี้ผมจะมาสอนท่าจับเหล็ก swing gainer ครับผม หรือว่าเรียกภาษาง่ายก็คือ จับกิ่งไม้ครับผมแล้วก็โหนเป็นด้านหน้า แล้วก็ลังกาหลังครับผม ขั้นนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราจะต้องทำลังกาหลังให้ได้ก่อนนะครับ
That's why I gave you everything, held you close by the storm.
ขั้นที่หนึ่งนะครับผม ให้เรา เอ่อ จับ จับแล้วโหนนะครับผม
The pain was over, keep you warm by the roaring sea. You meant the world to me.
ตอนที่เราโหนนะครับผม เอ่อ เวลาเราจะปล่อยอ่ะ อย่า อย่า อย่าอย่ารีบปล่อยนะ ให้ตัวเรามันขึ้นไปก่อน ขึ้นไปเหมือนมันจะช่วย เหมือนเหมือนเหมือนมันจะเป็นลังกาหลังแล้ว เราค่อยปล่อย แต่ว่าสำหรับคนที่ฝึกแรกๆนะ ให้ทำเอียงๆก่อน
Oh, you meant the world to me. My darling dear, you're never here. When I'm in pain, you hide and disappear. Like shadows in the atmosphere, charting the stratosphere.
ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการทำแบบเอียงครับผม ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับผม ใช้ใจอย่างเดียวเลย แล้วก็ปล่อยครับผม แต่จะเอียงนิดนึงก็ได้ครับผม เราค่อยๆแบบว่าเอียงแล้วก็ปรับตรงขึ้น ตรงขึ้น ตรงขึ้น
I used to run with you through the great big leaves, laugh at you when you laugh at me. Hope for us because I believe the home was just you and me. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you.
คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับผม ก็ถ้าหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
Oh, you meant the world to me.